คาบเช้ากะจบไปซ้ำนี่เนาะพี่น้อง คาบเช้ากะจบไป ยังคาบแรงๆอีก
ยันเขาคอหัวได้เฮานะ
ตอนนี้จะออกจะได้ไปกินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนนางแหล่นางแหล่แกงหน่อไม้ถ่าพี่น้อง อาจารย์แหล่อาจารย์มณีจันทร์จ๊อก ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนเสี่ยวพอดีแล้วพี่น้อง เพิ่นแกงหน่อไม้ถ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หม่องใด แกงหน่อไม้แล้วล่ะบ่สบายดีไอ้สูงโอ้ยจะเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ อันนี้แม่นพ่อเสี่ยวจ้าจักเพิ่นเฮ็ดอีหยังของเพิ่นอันนั้น เจ้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าเฮ็ดอีหยังอันนี้เฮ็ดดิ้วเตียงบ่
แม่น
เออเพิ่นสิเฮ็ดแค่พี่น้อง อันนั้นลูกสาว อันนี้ลูกสาวก็กำลังแต่งกินท่าพี่น้อง ลูกสาวจะออกงามบ่สบายดีนะลูก
สบายดี
เออ โอ้ยงามเถอะดิรู้จักความกระดอก อันนี้แม่นลูกสาวกกจ้า นี่ก็คือคุณแม่ค่ะเซียวจะออกเองค่ะ แกงหน่อไม้สบายดีเซียว
สบายดี
เออเป็นแกงหน่อไม้ถ่าพี่น้อง
สูงพูดข้างหลัง
โอ้ยอาหารมื้อนี้ก็มีเห็ดละโงกหากแต่ว่าเห็ดละโงกน่ะอาม่าน่ะบ่ได้กินดอกพี่น้อง เสียมากินส้มพ่อเมียอยู่เฮือนเพราะว่า
ก็บาปเนาะ
แกงหน่อไม้พี่น้อง อาหารตอนเที่ยงเขาสิได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้อุ้ย
ใส่หอบ
สองหมอลี
อีหยังเงินนะเพราะว่าโอ้ยเอาบ่ได้เก็บให้เจ้าเด้อเก็บหลายอย่าง
ไป ซับเอาอยู่สวนนี่บ่อุ้ยพี่น้อง
หลาย
เพิ่นก็เป็นอาจารย์คือกันพี่น้อง โดย ได้ได้ได้เดี๋ยวจังมาสิแกง เดี๋ยวอันเลาะเบิ่งสวนก่อนอุ้ยความดุของเพิ่นน่ะพี่น้อง
นี่นี่นี่ได้ได้ นี่นี่เอาตัวนี้ลงเลย
อันนี้แม่นเพิ่นซ้ำ
พอพอกันพอกันสิได้สร้าง
ไผ่ไว้ขาย
อ่า
แล้วก็มี
เบี้ยไม้
ชะอม
เบี้ยไม้ทุกสายพันธุ์เลย
มีมีขนุนหมักม่วงอุ้ย
ใครต้องการ
หมากหมากอิหยังอันนี้น่ะ
ใครต้องการสั่งได้ผักหวาน
บอตะลุหมักแงวเออหมักแงว
ลิ้นจี่
หมักแงวมีลิ้นจีไผที่ต้องการกับเพิ่นกะส่งได้เนาะแถวนี้เนาะไผที่มีสวนมีที่ดินปลูกอุ้ยหน่อไม้มึงเนี่ยพี่น้อง อุดมสมบูรณ์พี่น้องบ้านเพื่อนทันสวนมากกว้างๆ
เฮ็ดมาล่างแกงเราแล้วเฮ็ด
แกล้งแล้วนะ
เพิ่นปลูกต้นไผ่ไว้หลายเนาะพี่น้อง
คนเบียร์ลองนอดโคตรตามแคมทาง
อันนี้มันป่าหน่อไม้ของเพิ่นนอกจากปลูกต้นไผ่ไว้กินยามแล้งแล้วกับพี่น้องบ่ว่าแต่ไว้กินดอกเพิ่นเอาไว้ขายเจ๊ออกมาเพิ่นก็บ่ให้กินซื่อๆดอกค่ะ เพิ่นให้ซื้อ แล้วก็ยังมีอุ้ยหมักน็อตพี่น้องหมักน็อต อุ้ยหมักน็อตหมักน็อต อุ้ย กำลังเริ่ม กำลังเริ่มเป็นหมาก เดือนใดมันสุกนี่ไอ้สูง เออมันสุกเทอละน้อยบ่ อุ้ยหมักน็อตเพิ่นกระปลูกไว้หลายอยู่พี่น้อง กำลังเริ่ม สิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังเหลือมเลย เอ้ยทางหลังบ้านของเพิ่นนี่ลุ่มลงมานี่ก็จะเป็นหนองสระใหญ่ หนองสระใหญ่แล้วก็เป็นไร่นาพี่น้อง เป็นทุ่งนา หรือว่าเว้าได้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบออกสไตล์แบบโคกหนองนาเนาะพี่น้อง ออกสไตล์แบบโคกหนองนา แต่ว่า ทั้งพุ่นก็เป็นเป็นหนองดอกบัวพี่น้องแต่ว่าเป็นของเขาเจ้า เป็นหนองสระใหญ่ ทางนี้จะเป็นหนองสระใหญ่เลียนๆกันมานี่ของ นางแหล่เพิ่นก็มีหนองสระขึ้นไปทางนั้นแต่ว่าอันนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นไร่นาใหญ่เนาะ แล้วก็มีหนอง หรือว่าเอิ้นได้ว่าเป็นโคกหนองนาก็ว่าได้เนาะพี่น้องมีปลูก มีหน่อไม้ เจ๊อ๋อจะกลับไปแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้กิน หมักพริกอยู่ทางไหน เออ อ่าทางนั้นกับมันมันแก้วพี่น้องทางพุ่นกับมันแก้ว หมักฮุงก็มีในต้น
เสียชีวิต
เดี๋ยว
เออเจพิมพ์ถามหาบักฮุงอยู่ในออนไลน์ใช้บักฮุงไปสิเอามามา
เออ สิล่างเห็ดแกงพี่น้อง ความฮักเหมือนเห็ดละโงกยามฝนตกกระโซกโลกเสกเลก
แรงนี่ไปเยี่ยงเห็นละโงกทำเอง
โอ้ย มือแรกไปเยี่ยงเห็ดละโงกอุ้ยมันออกลายบ่เฮ้ย
ไล่แล้วเพิ่นจังหวัดตัวอย่าชื่อแล้วค่อยถามไปหาอยู่นะเองเพิ่นว่า
ป่ะป่ะไปป่ะ
และเองละว่า
ไปติดเลยมือแรง
มื้ออื่นหามาให้เองเด้อแล้วเพิ่นหามาให้โลนึงนี่เด้แล้วก็เริ่มมาสู้แหละแกงน่ะ
อืม อืม อยู่หน้าของอันเซียวอยู่อันทางพุ่นน่ะเห็ดละโงกน่ะออกหลายพี่น้อง
ถ้าประชุมเลยนะเฮ้ยตัวอยู่นะ
ประซุมทำประซุมเฮ้ยน้องเดินเฮ้ยน้องเดินเฮ้ย
อยู่แถวท่าประซุมแถวท่าประซุมน้องเดินเห็ดละโงกของเพิ่นเพิ่นไปหาเองเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นไปหามา สู่
เอาเฮ้ยมึงเบิ่งดูกูเช็ดแล้วบัดกูนั่งมันสิเป็นแนวใด
แกง เออ
บ่แม่นเฮ้ยตังมันบ่ได้เปื้อน
ว้
เออ
กระดาษ
าอย่าเว้า
กระดาษเปื้อน
อย่าเว้านั่งเบิ่งดูซะเชียว
กระดาษว่าซะ บ่สิอยากให้เฮ้ยตกกับปิ้นขึ้นนั่งทั้งพื้นมัน แกงหน่อไม้ก็จะมีหมักอื้อพี่น้องฝักทอง เฮ็ดนี่ก็แกงต่อเฮ็ดบ่
โอ้ย
หน่อไม้ก็แกงต่อหน่อไม้เนาะ
แกงใส่กัน
ใส่กัน
แกงใส่กันบ่
น้อยนึง
ใส่น้อยนึง
แกงใส่กันแต่ว่าเฮ็ดนั่นแกงต่างหากแน่
นั่นน่ะ
เออผสม
แต่ว่าบ่ใส่เบิด
ผสมใส่อันแกงเฮ็ดแกงหน่อไม้นิดนึงบ่
เออๆ ใส่เบิดมันก็บ่แซ่บ
ใส่แต่กับอันนี้นมเห็ดน้อยหนึงก็พอแล้วจะไปแกงเห็ดต่างหากอยู่บ่
แม่น ฮะ
สิดูก็เลย
โคตรบัดสิว่า
ผมมีเซลฟี่แล้วให้โมซูเฮ็ด
มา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 จะแกงหน่อไม้สู่กิน
เธอตำข้าวเบื่อเอาเดี๋ยวจะเอาโคงไงเลย
โอ๊ยคกหน่อยฉันบ่ถนัด
เราคือจะเอาโคงไงแหละ
ฉันบ่ถนัดคกหน่อยไม่ใส่สากมาเฮ้ย
นั่นน่ะ
ไม่ใส่ลูก
ในกล่อง
เออ อ๋อ ตัวนี้แหละ มีแต่ตำข้าวก็หมักพริกเลยเนาะ
แมน อย่านางย่องแล้ว
ไอ้นี่เก็บมาปรุงให้แม่นะลูก
เก็บลายเยอะ
หมอหมากหนึ่งก็พอแห้งแล้ว
สามเดี๋ยวนี้นะ
เออ ให้แม่จับ
ตำข้าวเบื่อสิก่อนเด้อ
หมักง่ายแน่
ตำข้าวเบื่อเสื้อเก่งเนาะไม่ อืมผักนี้เก็บมาจากทงหน้าพี่น้อง
ฮะสดสดตัวติ
งามดีหรอ
อืมสดสดปลอดสารพิษ
บอลชานพิษ
เบิ่งเขาเห็น
เก็บมาจากธรรมชาติ
เบิ่งสมัครอันนี้
บ้านตีออกก็มีดีนั่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง ดีมันมาอาหารก็บ่ค่อยซื้อ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อก็เลยบ่ค่อย
โอ้เดี๋ยวสิ
ช่วงโควิด
ซื้อ ก็เลยบ่ค่อยซื้อเฮ้ยหมักพริกเหลือยังไปเอาเนาะ
มึงเงินเลย
ปลาไทย
เยี่ยมเรากินไป
ทำสิกินได้เนาะยามแรง
มีเบิร์ดคุณสิ่งคุณอย่างเนาะ
ผัดตัวกับลาวเด้
มายามยามแรงนะซ้ำสิกินได้
เดี๋ยวได้บันเทนเนอร์เพิ่น
อืม ทั้งกินทั้งขาย เศรษฐกิจพอเพียง
กำลังได้กอหนึ่ง
เอาไว้แล้วบ่แกงบ่เนี่ยนะ
เศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าบ่เคยเพียงพอ
ทีนี้บุญ ติด
อ้าของข่อยนะกำลังได้กอหนึ่งเนาะใหม่อันนี้นะ
น้องใหม่นะ
อ่า
ตะหัว
เออเฮ็ดออกบัดนี้แหละไปหาอยู่บ้านนางทอนเฮ้ยบัดนี้นะ
ไปโหลด
สิยากหยังเฮากับมื้ออื่นแล้วก็ถือไผโคมมานำ
ถือไปคมไปเยื้องบ่เลิกเสียงแล้วก็ไปเยื้อง
ไปย่างมืออื่นนี่เลิกเซ้งนี่ก็ไปแล้วก็เมื่อแล้วก็ไปเลาะเลาะแล้วคือว่า
เออเนาะ
อืม
เลิกซิงนี่ไปเนาะ
ใส่ชุดนี่ไปเลยบ่
เออป้ายุงสิบ่หามมาบ่เฮ้ย อืม อยู่อย่าเว้าเด้อมื้อนี้เขาให้กระถามฉันอยู่
ไม่เดือน
ถามว่าฮู้จักบ่เขามาถามมาจังใด
เอาไปลอกลูก
เขาถามว่าเอ้า ไอ้อ๋อเจ้าก็เป็นคู่เซยบ่ว่าซั่นว่าซั่น สีกันมาตั้งโดนฉันก็มาฮู้จักว่าฉันเป็นคู่มื้อนี้อุ้ย ฉันละฮู้จักว่าสุสิ่งสุอย่างฮู้จักแม้กระทั่งตอนอาบน้ำกินข้าวของเขา บัดที่เขาหั่นนะ เพิ่งมาฮู้ว่าฉัน
ผมแตก
เป็นคู่ ตั้งว่าเขาเราบ่ได้ใส่ใจจักดีแล้วบ่ใส่ใจฉันจักดี
ไม่เดือนเอามาแบบ
กระโพด
เอาหมักมาแล้วเออเออ
แสดงว่าซักก็จะได้ล้มเลิกได้บัดนี้จะได้ล้มเลิกจะบอกว่าบ่คุยเพราะว่าเขา เขาบ่ได้ใส่ใจฉัน ทั้งคนใส่ใจกันมันต้องฮู้แต่ว่าเฮ้ยว่าเขาเป็นหยังกินหยังอยู่หยังแต่ละมื้อเฮ็ดหยังอยู่
เขามาบอกเขาเลยเขาบอกว่า
โอ้ยบ่บอกเขาต้องศึกษาเองเขาต้องแบบ คือเฮาได้สาเฮากันยังฮู้ว่าเออเวลานั้นเขาอาบน้ำเวลานั้นเขากินข้าวเวลานั้นเขาตื่นนอนเขาไปหน้าตอนนั้นยามนั้นเฮาก็ยังฮู้บัดที่เขาบอกว่า เฮาเป็นครูมาสิบปีแล้วก็มาถามมื้อนี้และ ปัจจุบันได้ซะผู้ชายน่ะถามมาเอาไอ้อ่อเจ้าก็เป็นครูเฉยบอกเพราะว่า ว่าซั่น อืม
เอาจากสวน
พริกจากสวนจ้า
เห็นอยู่มาแล้ว
หุบ หุบแล้ว
เห็นแต่ซ้ำ
ปลูกเองล้วนๆตั้งว่าเขาดูพี่น้องเอ้ยผัวเมียนี่
แต่ว่าเขาดู
อย่าให้เกออมีผัวเด้อ เจ๊ออกสิไทยหน้าแทนควายเบิ่งเฮ้ยเอาเพชรยุ
เพชร
บอกเอาเพชรไปได้ก็ได้พี่น้อง
โอ้ยอย่าเพชรแห้งใส่เอาใส่
ธรรมดา
เนาะ
โลเอาเห็นว่า
อืมมาหาสดแล้วก็ <laughs> สิปากเวอร์ติ
อืม
เอาซ้ำนี่พอดีเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมเพชรโผดเพชรโผด
พอดีปะ
อืมอืมแล้วแต่
ไป
ใส่หมากรอเอา
มันจะเข่าตานะติเงินเสียวจะออกกันอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนี่แหละจ้าขี่รถมาประมาณประมาณ
สองกิโลเมตร
<laughs> ขี่รถมาประมาณเก้ากิโลเมตรเนาะขนาดใกล้ๆนี่ขี่รถมาประมาณสองกิโลเมตรจ้าเพิ่นก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียนที่วันเจออกไปปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละจ้าแต่ว่าเพิ่นเป็นอาจารย์สอนประจำอยู่หันเขาก็เลยบ่ให้ไปรบกวน
อะไรนี้บ่
เขาก็เลยแบบว่าหามารบกวนเด็ดขาดเขาบอกว่า
เราแห่งก็เป็นครูประจำห้องม สี่ซ้ำ
แมน
เขาเลยบ่ให้ไปรบกวน
เขาบ่ให้ไปใกล้เพราะว่าเขาย่านเขาย่านอันอันอาจารย์นั้น
มื้อแรกนี้ห้าสิถึงหอมแดง
ลอกข้อสอบให้นักเรียนเขาก็เลยเอาเจอไปเฝ้าก็ดีขึ้นกันนะพี่น้องก็ให้โอกาสเจอได้ไปพบไปพอกับผู้ว่าน้อย
เสี่ยว อันเจ้าใส่ใจเขาเบิดหูจักเบิดแต่ตอนกินข้าวอาบน้ำเจ้าเขาเจ้าก็หูจักเบิดบัดเขาแล้วบ่หูจักเจ้า แสดงว่าเขาน่ะบ่ได้มักเจ้า
เออ สิได้เก่งทำไมใช้น้ำตาแล้วมื้อนี้โพดโพหน่อยเนาะ
แสดงว่าเขาบ่ได้ใส่ใจเจ้า
แม่ก็สนิทกันมาตั้งดนขนาดเจ้าหู้แต่ว่าเนาะว่าเฮาเป็นอีหยัง
อืม
ก็คือว่าเลยพี่น้องสิออกกับ
คือเขาบ่มักเจ้า
เป็นคนแบบนี้บ่ได้จริงจังกับสถานะอืม
อืมเราเราเป็นคนที่บ่ได้จริงจังกับสถานะ
บ่ได้จริงจังกับสถานะ
แล้วเขาบ่มักแล้วเราก็บ่ได้สนบ่ได้แคร์เรามักเขาผู้เดียว
เอาว่าไป
ตอนนั้นก็มีความสุขแล้ว
เออเอาว่าไปเผากูให้มันแล้วซะรู้บ่แม่นก็เขาสิบ่ฮู้นะแบบว่าคือเฮาเองเนาะแม่นอยู่เฮาเป็นข้าราชการแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถือตัวเองเนาะว่าเวลาอยู่กับผู้นั้นก็ต้องว่ากูเป็นครูเด้อเออกูเป็นครูเฮาก็บ่ได้สิไป
เสียงสอง
เนาะ
เสียงสองเกิดขึ้นแล้ว
เฮาก็เวลาอยู่กับหมู่เฮาก็เฮฮาปาร์ตี้
เสียงสองเธอออกมาตอนนี้
เวลาไปลินไปหัวเฮาก็เฮฮาปาร์ตี้ไปอยู่กับหมู่แบบใดเฮาก็อ่ะก็ปล่อยไปตามนั่นเนาะเฮาก็บ่ได้จริงจังกับมันว่าสิไปแสดงอาการว่าเฮานี่เป็นผู้ใดผู้หนึ่งหมู่ก็สิบ่มักแต่ว่าอ่ะ
ผู้ผู้มีเสียงซองนี่ยังโอเคอยู่ได้
เฮาแม่นอยู่เฮาเป็นข้าราชการแต่ว่าเวลาเฮาปฏิบัติหน้าที่เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด
ทหารมีเสียงซองนี่ติ
เฮาก็ต้องมีจิตสำนึกว่าเฮาเป็นหยัง
อันตรายบ่ หัวศาสตร์ผัดว่าหัวของศาสตร์
ยามใดก็สิให้ยามใดก็สิให้แต่เจออใส่เสียงสองเออพวกเจ้าบ่ได้เด้อมันก็บ่ได้ตัวเนาะยามเฮ็ดเวียกจังเฮ็ดเวียก
มีบริษัทมาพุ่งอยู่ดอก
โอ้ยโคกก็สิแตกแล้วพี่น้อง
พยานโคกมันไปคนละข้างอยู่เดี๋ยวนี้นะนั่งแหล่จะได้ซื้อโคกใหม่
บ่ได้ บ่ได้หึนผู้ชายเด้อจ้าบ่ได้หึนผู้ชายบ่ได้หึนผู้ชาย ก็ดีแล้วล่ะเข้าหูนั่น ต่อไปเขาก็จังสิบ่ได้หูอีกบอก <laughs> ก็ยากเข้าดอก
แล้วได้เฮาก็มักเขาคือเก่าเขาบ่มักก็สร้าง
อืม แล้วได้หักกับมักเขาคือเก่า
มักทั้งขางก็เอา
เฮ้ยเอาเหล็กยุ ซ้ำนี่กับพ่อแต่ว่าเนาะ ไม่ได้มันก็ยังสิเปื่อยอยู่เนาะ
เอาที่สบายใจ
มันบ่เป็นเม็ดดอกมันบ่เป็นเม็ดดอก
ชวนมากินแกงหน่อไม้ไปบ่ ไปบ่อะไรกันเสืออยู่ไปบ่
เออส่วนว่าไปไปกินแกงหน่อไม้ไผกะ
ไปบ่
บ่ปาก
อะไรกันเสืออยู่ไปบ่ไปบ่
บอกว่าไปไปกินลาบซีนก็ยังเซยอยู่
เอาบัวเสื้อ
บอกว่าไปไปกินแบ้เขายังเซยอยู่เขาบ่เชื่อ
ไปไปกินแกงหน่อไม้มา เสือ อ่ะเดือน พระโทรศัพท์
คือว่า
ถ้าบ่ได้
เรียบร้อยถ่าแต่แกงพี่น้อง เอาจะคือเปิดไฟข่อยเนาะ
ค่อยเปิดตอนไหน ข้อยบ่ได้
ของเปิดเอง
ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังของเจ้านะข้อยจับเจ้าให้ข้อยจับแล้วข้อยก็จับ
แกงหน่อไม้หม้อมักใหญ่เฮาสิกินเบิดบ่เฮ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งหยังพุ
เบิดแล้วหมด
ลูกสาวปอกมังฮุงไว้สิตำมังฮุงพร้อมเด้อพี่น้อง เฮ้ยอยากให้พี่น้อง
เอาเลยเฮ็ดนี่นะบ่แกงบ่
อยากให้พี่น้องมากินน้ำกันเด้ จังม่วน
บ่
หืม
เฮ็ดนี่บ่แกงสิ
แล้วแต่
แกงนะแม่
เออแกงกะล่างนะแม่ขอยสิแกง
ข้อยจังเอาชวนเอาน้ำมาตั้งแต่ตอนพูดเพราะว่าที่เอาแนวมาปาดกิน
นี่นะว่าพักติ้วนะ
มีแล้วผักติ้วมีแล้ว
บ่ได้อึด
ผักติ้วก็เก็บมาจากบ่อนที่ไปเก็บเห็ดจากธรรมชาติแท้ๆพี่น้อง
เอามีดมาดูลูก นี่ก็เดี๋ยวว่าโทรศัพท์เขาน้อย
ผักขะแยง แกงใส่หน่อไม้
เธออย่ามาแกงใช้เฮ็ดเรื่องงานที่กับฉัน
หอมผักขะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้
มันบ่แซ่บ แซ่บ มากดีนะ คันต้มใส่กบใส่ปลานะกันฉันกินได้
ปลาขะแยงกับมัน
เฮ็ดไม่ยังกับเฮ็ด
แกงใส่เห็ดค่ะมันบ่แซ่บ
อืม ว่าเลยว่าบ่กินไปแล้ว
โอ้ พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เสียเสียว่ากัน ว่าเลยว่าบ่กินไปแล้วเขามาโจมมาผ้าเขา
<laughs> โอ้แกงหน่อไม้ก็สุกแล้วพี่น้องแกงเห็ดก็สุกแล้วตำบักหุ่งก็มี่
แซ่บแซ บ
แซ่บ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  สบายดีเพราะ อันนี้เป็นพ่อกับแม่เนาะ มาไปกินข้าวน้ำเพิ่นได้มื้อนี้ กำลังแล้วพี่น้องกำลังแล้วแกงหน่อไม้ก็สุกแล้วเรียบร้อยมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแม่
เอ้าไปบอนอื่นคือว่าเด็กมีเด็กเสิร์ฟเฮ้ย
อันนี้เฮ็ดอะไร
อันนี้พอเชิม
มาบอนนี่คือว่าผู้เฒ่าเสิร์ฟเฮ้ย
อ่า
ทันได้เต่า
อาหารตอนเที่ยงมื้อนี้ก็มีตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
สี่สิบเอ็ดเท่านั้นบ่ทันได้เท่า ขนาดสิบเขาจะเอิ้นเท่า
แกงเห็ดละโงก
เออมากะสี่สิบเอ็ดเท่านั้นวันเท่าแล้ว
กันมาจักกับเพิ่นค่ะ
เออเฮาเว้าผิดว่าเฒ่าแล้วเฮาเว้าผิด
ปีหน้า
เฒ่าบ่แล้วดอกยังสิเฒ่าอีกอยู่ อ้อยมากินข้าวนำอ้ายมาลอย
โอ้ยเอาตังค์แล้ว
อ้ายมากินข้าวนำอ้ายไว้
ยังเลยเดือน เห็ดลองอย่างน้อย
เหยียบหมด
ว่าเห็นเสียงอ่อนๆแบบนี้เขาเห็นกับบ่อยาก มามาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ก็มาฝากท้องนำเสี่ยว
มามามานั่งที่ร้อยนะมานั่ง
อาจารย์มณีจันทร์เจาะ
เออเรา
<laughs> มามามาพี่น้อง
กระปูงามใหญ่
พี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง จะออกจะได้กินข้าวเที่ยงซะก่อน เพื่อว่าฟ้าวกินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปปฏิบัติหน้าที่อีกคาบแลงๆ
กินหา
จ้า สบายดี
ง่ายละหินเลยแต่ได้แบบ